ละกันโอ้ยเดี๋ยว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 
ตายตายตาย
<laughs>
จริงๆคุณน้องเขานั่งเหมือนคุณยืนอ่ะเออจริงๆ
เออจะจะเปลี่ยนนักบาสหรือเปลี่ยน เอ็ม ซี ดีคะ
อ่ะแล้วงั้นเดี๋ยวสวัสดีสองคนก่อนนะคะนะคะ สวัสดีค่ะโจ้สวัสดีค่ะปามนะคะโอ้โหเดี๋ยวเราให้นั่งดีกว่าไหม
ค่ะ จริง
แล้วน้องเรายืนไงน้องเขานั่ง
ๆจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ
อ่ะนั่งดีกว่านั่ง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 
นั่งนั่งดีกว่าค่ะ โอ้โหรู้สึกดี
เออดีขึ้นนิดหนึ่งนะคะ
อ่าวันนี้นะคะก็เอ่อเชื่อว่ามีเหล่าแฟนคลับใช่ไหมคะไหนเป็นใครเป็นแฟนคลับของทั้งสองคนบ้างคะ
หมดนี้เลยเปล่าหมดนี้เลยเปล่าด้านหน้าเนี่ยใช่แน่เลย
หมดนี้เลยเนาะ จริงๆเมื่อกี้ก็ตบมือตบมือกันแน่นเลยทีเดียว
เออนั่งยิ้มเลยนะเป็นแฟนคลับอย่างเดียวเนาะ
หรือว่าเป็นแฟนคลับแฟนคลับ
เออเป็นแฟนไงแฟนคลับนะคะอ่ะเดี๋ยวมีคำถามกันนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับโจ้และปามนะคะอยากถามว่าทั้งสองคนอ่ะทำไมถึงเลือกมาเล่นกีฬาบาสเกตบอลคะอืม
อ๋อ เออ
อ่าฮัลโหลครับโอเคผมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
อ่ากีฬากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยที่เริ่มเลยนะครับคือตอนแรกตามเพื่อนเลยพูดตรงๆเลยว่าเราตามเพื่อนเลยครับคือเราเห็นเพื่อนเล่นอ่าเราสนุกดีเราก็เลยไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนด้วยเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ตามเพื่อน อ๋อนึกว่าแบบเอ๊ะอยู่โรงเรียนเล่นบาสบาสเกตบอลเนี่ยกีฬาสาวๆกรี๊ด
ครับผม อ่าตอนแรกตามเพื่อนก่อนครับพอพอสาวกรี๊ดแล้วเราค่อยจริงจังครับ
ด้วยไหม ไอ้ยะ
เออ
ไอ้ยะอ่า
นี่นี่เมื่อกี้น้องปาบอกว่าเออปากสั่นครับอ๋ออ๋อนึกโถนึกว่าตื่นเต้นโถ
หนาว หนาวจ้ามานี่มาหนาว
อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่ะแล้วทางฝั่งของปาล์มล่ะคะ
เออ
เอ่อของผมนี่ของผมนี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ป .ห้า ครับคุณแม่บอกให้ไปเล่นครับเพราะว่าตัวเตี้ย
ป ห้าคุณทำอะไรอยู่คะ
ตัวเตี้ยเขาบอกว่าเขาตัวเตี้ยเขาเลยเล่นบาส
ทำไม
ใช่
ขอโทษนะคะ
ตอนป ห้าคุณพ่อไม่บอกอย่างนี้บ้าง
ตอนป .ห้า นี่สูงเท่าไหร่คะถึงเริ่มเล่นบาส
ร้อยห้าสิบครับผม
โอ้ตัวเล็กไม่แต่เด็กป .ห้า
อ่า
ยังไม่โตใช่ไหมยังไม่โตป่ะ
ใช่ครับ
เนาะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้ถามได้ไหมคะส่วนสูงเท่าไหร่
ตอนนี้สองเมตรแล้วครับพอดีครับ
ตายแล้วสองเมตร
อ่าถ้าถ้าสูงสองเมตรตอนนี้สัดส่วนเท่าไหร่คะ
เออไม่ต้องค่ะไม่ต้องนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวถามกันต่อละกันนะคะสำหรับคำถามเขาบอกว่าทั้งสองคนนี้มี
อ๋อไม่เหรอ ค่ะ
skill ในการเล่นกับลีลาที่ไม่เหมือนใครเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆถามแต่ละคนดีกว่าว่ามีจุดเด่นอะไรกันของของแต่ละคนค่ะ
แล้วก็เล่นตำแหน่งอะไรบ้างดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอาผมก่อนแล้วกันนะครับอ่า skill จุดเด่นในตัวของผมนะครับคือตำแหน่งของผมก็คือการเล่นปีก
ปีก
ใช่ครับก็คือจะมีความเร็วค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าตัวเราเล็กเล็กกว่าหมาใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่า
อ่าค่ะ
<laughs> เราจะมีความเร็วคือทักษะในการข้ามการข้ามในที่นี้อ่าหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือการแหวกคู่ต่อสู้เข้าไป
แหวก
อ่าแหวกคู่ต่อสู้เข้าไปให้ถึงห่วงอ่าประมาณ
อ๋อเราจะเร็วกว่ามุดได้เร็วกว่าอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือของผมก็คือจะแบบว่าจะมีสปริงที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าคนอื่นนิดนึง
สูงกระโดดได้สูง
อ่าใช่ครับก็คือจะทำให้แบบข้ามไปปุ๊บกระโดดอ่าได้ปุ๊บ
อืม
โหเป็นแบบทีมดังเลย
ครับผม
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าเป็น
คือตัวเล็กแต่ว่าเป็นตัวจี๊ดไง
เออ
อ่า
นะคะ
กระโดดได้สูงมากๆนะตัวไม่ได้สูงแบบเท่ากับน้องปาล์มแต่ว่าสามารถดันได้เนอะ
อ่านี่เล่นเป็นตำแหน่งปีกใช่ไหมคะทางฝั่งปาล์มล่ะคะ
ปีกค่ะ
ของผมนี่เล่นสองตำแหน่งครับแต่ว่าตำแหน่งหลักๆก็จะเริ่มต้นที่เซนเตอร์ครับที่มันอยู่ใกล้ๆแป้นนะครับเพราะว่าผมตัวสูง
อืม ค่ะ ไว้กัน
แล้วก็ เอาไว้ใช้แบบกระโดดแย่งบอลใต้แป้นนะครับ
อื ม
แล้วพอขึ้นไปเล่นระดับเอ่อสโมสร
ค่ะ
ตัวสูงเท่าผมหมดเลย
จริงเหรอแต่ละคนตัวสูงเท่าน้องปาล์มหมดเลยเหรอ
ส่วนส่วนใหญ่เลยครับ
ตัวเล็กมาก
รู้สึกว่าพี่พี่โจถือว่าตัวเล็กครับ
โอ้โห โอ้โ
อ่าแล้ว
เออ
ห
ค่ะ
ก็ต้องออกไปยืนข้างนอกแล้วครับทีนี้ก็ผมก็จะได้เปรียบเรื่องความยาวครับก็เวลาผมข้ามบอลก็จะใช้เอ่อ กระโดดด้วยแล้วก็ใช้ร่างกายในการเข้าทำแต้มถึงห่วงครับผม
อันที่จริงคือเหมาะมากเลยนะคะ เพราะดูจากโอ้โหส่วนสูงขนาดนี้คืออยู่ใกล้แป้นอะไรดีละ
จ้ะ เออจริงๆนะคุณนะอ่ะเขาเห็นบอกว่าทั้งสองคนมีลีลาเด็ดขนาดนี้โชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
จริง ได้ไหม
พี่โจโจทำอะไรฮะ
โอ้พี่โจ้ก่อนเลยนะคะ
ทั้งสองคนเลยเอออ่ะเดี๋ยวโชว์จะโชว์เป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวให้ข้างล่าง
อ่ามาเลยค่ะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงคือก่อนอื่นจะบอกว่าสถานที่มันไม่
โชว์เลย ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเนอะแต่ไม่เป็นไร
แต่ว่าจะโชว์นิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่านี่โอเคครับ
อ่ะเอาเอาแบบเบาๆไม่ไม่ต้องแบบว่ากระโดดดังเพราะว่าเราไม่มีห่วงนะคะที่นี่
โอเค โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือ
ก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือ อย่างที่บอกไปก็คือของผมก็คือถนัดการข้ามด้วยใช้การใช้ความเร็วนะครับ ประมาณนี้
เน้นใช้ความเร็วนะคะ โอ้โหทำไมคุณป๊อปติดวางขาไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อ เออ
อุ๊ยโห
อันนี้เป็นการเลี้ยงเป็นการเลี้ยงลอดขาครับผม
เออ
เป็นการเลี้ยงข้ามข
หลอกคู่ต่อสู้ครับ
เดี๋ยวก่อนเห็นว่าง่ายๆแบบนี้แต่บางคนทำไม่ได้นะคะ
า
ยากครับยาก
เออ
จริงเพราะว่ามันต้องใช้การฝึกฝน
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าโจ้มีความสามารถในเรื่องของการกระโดดใช่ไหม สูงใช่ไหมลงมากระโดดให้ดูได้เลยค่ะว่าโดดได้สูงขนาดไหน
ผมเดี๋ยวผมยืนชู
อุ้ย
เอออันนี้แป้นบาสเนี่ยแป้นบาสจริงๆเลยคุณ
โอ้
ผมกระโดดถึงนะครับ
ได้ไหมความสูงได้ไหมแป้นบาสขนาดนี้ไหมคะ สูงกว่านี้นิดนึงเหรอเอองั้นแตะแตะมือเพื่อนพอแตะมือเพื่อนพอ
สูงสูงกว่านี้ครับต้องต้องกระโดดต้องกระโดดเลยมือเยอะเลย
เออไม่เป็นไรเอาแค่เอาแค่มือปาล์มพอเออ
แค่
ระวังล้มนะลูก
แค่ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเสาไฟฟ้าแล้วเนาะ
ระวังล้มนะคะ
อุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว เมื่อกี้นี่คือสามารถสูงได้กว่านั้นอีกอ่ะ
ได้อีก
จริง
เออกระโดดได้สูงจริงๆเลยนะคะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ปาล์มโชว์บ้าง
ของผมนี่จะเป็นเลี้ยงบาสธรรมดาครับผม
เป็นโอ๊ยมีมีมีธรรมดาด้วยเหรอระดับนี้
อันไหนโอ้โห แค่ธรรมดาก็เชื่อว่าน่าจะกินใจหลายๆคนแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์นิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกธรรมดา
เออการเลี้ยงต่ำๆนี่ยากมากนะคุณ ดิฉันเคยลองแล้วเมื่อก่อนเล่นบาสเหมือนกันตอนเด็กๆแต่สูงไง
อืม โอ้โห
เออ
อุ๊ยโห
โอ้เลี้ยงต่ำมาก
อย่าเรียกว่าธรรมดาเลยนะคะ
เออลีลาเด็ดมาก
เดี๋ยว หลอกเราละไม่ธรรมดาจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปาล์ม
ไม่ธรรมดาขอเสียงปรบมือโอ้โห
ปอคะ ปาล์มนี่ไม่ต้องโชว์กระโดดแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะคุณนะคะเขาบอกแล้วว่าเขามีหน้าที่ในการป้องกันลูกใต้แป้นนะคะอ่ะเดี๋ยวนั่งกันต่อนั่งกันต่อนั่งกันต่อ
อ่าเดี๋ยวเชิญนั่งค่ะ อ่าเดี๋ยวถามนิดนึงนะคะว่าสำหรับทั้งสองท่านเลยเนี่ย เชื่อว่าน่าจะผ่านแบบสนามแข่งมาค่อนข้างที่จะเยอะผ่านแบบเอ่อรายการไหนมาบ้างที่แบบเป็นรายการเด็ด
ที่คิดว่าเด็ดๆเลย
ๆค่ะ
เด็ดๆเลยเหรอครับ ก็คือจะเป็นปีที่แล้วนะครับ เป็นรายการบาสไทยแลนด์ลีกเป็นลีกลีกสูงสุดของประเทศในการแข่งบาสเกตบอล
ค่ะ
แล้วก็ทีมของเราก็สามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศได้
โอ
อุ้ย
้ย
เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกของตัวเองด้วย ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ
โอ้โหเก่งมากๆนะคะเอาถามปามบ้าง
สำหรับผมนี่เป็นรายการปีนี้ครับอ่าสดๆ ใหม่ๆร้อนๆเลยครับก็รายการ ที บี เอส แอล ครับใช่ไหมพี่ชื่อ
อ้าว
ชื่อพี่
ยังยังไม่แน่ใจนะคะใช่ไหม
ไม่ได้ชัวร์
<laughs> อ่าแน่ใจนิดนึงนะลูกนะ
คือรายการนี้มันเป็นรายการที่มีผู้เล่นต่างชาติใช่ไหมครับผมก็ได้โอกาสมากที่แบบได้ลงไปลงในสนามอย่างเงี้ยเป็นสนามจริงแล้วผมสามารถแสดงแบบความสามารถได้ครับ
ค่ะ ก็เลยเป็นดาวรุ่งอื
รู้สึกมีความสุข
โอ้โห
ม งั้นถามงั้นถามต้องมีนักบาสเกตบอลในดวงใจแน่ๆเลยแน่ๆเลยใช่ไหมคะถามดีกว่าทั้งสองคนชอบใครเป็นไอดอลเลย
ค่ะ
ไอดอลครับ เอาในประเทศหรือ
ในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้เรามีใครเป็นไอดอลว่ามาเลย
อ๋อ ถ้าเป็นนักบาส เอ็น บี เอ นะครับ ผมบอกเลยว่าโทนี่ปาร์เกอร์ครับรองเท้ารุ่นนี้เลย
นี่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ โทนี่ปาร์เกอร์เนี่ยเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ
ค่ะ
ที่มีความสูงเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้นๆคือเตี้ยกว่าน้องปาล์มครับ
อื มเตี้ยกว่าปาล์มด้วย
เตี้ยกว่าปาล์มครับ แต่ว่าเขาสามารถที่จะฝ่าผู้เล่นระดับสูง สอง เมตร นี่ปาล์ม สอง เมตรใช่ไหมครับ แต่ว่าผู้เล่น
ค่ะ
เอ็น บี เอ เนี่ย สอง เมตรสามสิบ สอง เมตรยี่สิบแต่เขาสามารถข้าม
โอ้โห
อืม
ไปวาง ข้ามไปชูตได้ คล่องแคล่วว่องไวมากครับ
อืม
ขอโทษครับขอบคุณครับ
ใช่ก็เลยเหมือนคิดว่าเหมือนกับตัวเราใช่ไหมคะอืม
นิดนึงครับ
เอาล่ะแล้วฝั่งทางฝั่งปาล์มล่ะคะว่ามีใครเป็นไอดอลบ้าง
คือ
ปาล์มคะดูปาล์มตื่นเต้นมากเลย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นครับ
ไม่นะคะไม่นะคะ
คือ ที่เขาเป็นโทนี่ใช่ไหมครับผม
อ่า
ผมชอบมากๆคือเพื่อนของโทนี่ปาร์เกอร์ครับมานูจิโนเบอรี่ครับผม
อ่านชื่อยากด้วยไง
อยู่อยู่ทีมเดียวกันครับ
อยากจะทวนให้
คือจะอยากจะทวนสิ่งที่น้องพูดแต่จำไม่ได้นะคะอ่ะขออีกทีขออีกทีใครนะคะ
อ่า
มานูจิโนเบอรี่ครับ
อ๋อมานูอะไรนะ
มนู
เออนั่นแหละสักคนหนึ่ง
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะมนู
อ่ะคุณมานูแล้วกันอ่ะทำไมเขามีจุดเด่นยังไงคะเราถึง
ครับ
ค่ะ
ปลื้มเขา
ผมชอบสไตล์การเล่นเขาครับเขาแบบเป็นคนที่อ่านทางยากครับแล้วก็ชอบเล่นลูกเวอร์ๆอะไรครับเนี่ย
ลูกเวอร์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 ยังไงอธิบายได้ไหมจ๊ะ
ครับผม
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงถามซะงงเลย
ทำลูกที่มัน
อ่า
อย่างเช่น อย่างเช่น
ทำลูกที่แบบมันเกิน basic อะครับแบบ basic แค่ส่งธรรมดาแต่เขาส่งลูกแบบที่
อ้อมหลังกระโดด
มีหมดเลยครับใช่ครับ
ส่งงี้เออ
อ๋อ
อ๋อแต่เพื่อนก็จะรู้เขา
คือเขา คือเขามีทริคเยอะ
มีทริคนะ
ชูตชูตแม่น
อ่า
อ๋อ
ด้วยครับหลายๆอย่าง
แล้วเราเล่นสไตล์นี้ไหมคะเวลาที่เล่นจริง
ก็ไม่เชิงครับเพราะว่าเขาจะ เขาจะเน้นนอกมากกว่าครับผมจะเน้นในมากกว่าครับ
อ๋อ
ครับผม
อืม นั่นเองนะคะ
เมื่อกี้นี้เห็นโจ้พูดถึงรองเท้าเขาบอกว่ารองเท้าที่ดีเนี่ยต้องใส่แล้วเข้ากับเท้าของเราใช่ไหมคะทั้งสองคนมีวิธีในการเลือกรองเท้ายังไงที่ให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ใช้รองเท้ารุ่นไหนเออถามอันนี้ดีกว่า
ค่ะ
ปามก่อนก็ได้ค่ะ
ของผมนี่จะผมเป็นคนที่ชอบเอ่อรองเท้าที่มันเบาครับแล้วก็ทนมากคือผมเป็นคนที่ต้องนานๆเปลี่ยนรองเท้าทีครับเพราะชอบใส่แต่รองเท้าให้นานๆก็ถ้าเวลาเล่นบาสอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กผมเป็นคนที่เล่นสนามปูนตั้งแต่เด็กจนถึงมัธยมเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเข้าเล่นที่โรงยิมอะไรพวกนี้ ก็ต้องการที่แบบรองเท้าที่ นานนะครับแบบกว่าพื้นจะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นาน
เสียใช่ครับก็ลองหลายรุ่นก็
นาน
มันจะเสียไวอย่างนี้ก็ลองมาใช้พีคครับผมก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจอย่างมากครับที่ได้ใช้เพราะว่ามัน เล่นตั้งนานแล้วก็ใช้ปูนแบบหนักมันก็ไม่เสียง่ายครับ
เพราะว่าสำหรับเอ่อรองเท้าบาสเกตบอลนะคะ คือต้องบอกกันว่านอกเหนือจากจะใช้ได้นานแล้วเนี่ยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกเนี่ยต้องเยอะด้วยเพราะว่าเวลาเขากระโดด
ใช่ ถูกต้อง
dunk แต่ละทีนี่คือตอนลงมานี่โหดเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอ่ะแล้วเราใส่รองเท้าสีอะไรคะ
ครับ ผมผมมีหลายสีครับแต่ส่วนส่วนใหญ่ชอบเป็นสีดำแดงครับ
ลายสีด้วยเหรอ คู่โปรดสีดำแดงอื
ครับผม
มโอเคอ่ะถามโจบ้างค่ะ
ทางฝั่งโจ้ค่ะ
โอเคครับ ส่วนผมนะครับรองเท้าที่ผมใส่อยู่ก็ตอนนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับแต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว limited แต่ของผมจะเป็นตัวสีน้ำเงิน
อื
โอเคตัวสีน้ำเงินซึ่งจะมีลักษณะเบาแล้วก็นุ่มเท้าเป็นรองเท้าที่แบบว่า
ม
ใส่แล้วแบบว่าไม่ต้องรอให้มัน เข้าใจไหมครับแบบสมมติคนซื้อรองเท้ามาอย่างเงี้ยใส่รองเท้าปุ๊บ
ต้องรอให้นิ่มก่อน
ต้องรอให้เข้าเท้าเข้าอะไรเงี้ยคือของผมใส่ปุ๊บผมสามารถเล่นได้เลย
อ๋อ อื
สามารถเล่นแล้วก็ซ้อมได้เต็มที่ไม่ไม่ปวดเท้าไม่เจ็บเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ม อื
ซึ่งก็ต้องถือว่าแตกต่างหรือเปล่าคะจากในรุ่นที่เคยใส่มาก่อนหน้านี้
ม ค่ะ
อ่าผมบอกก่อนเลยว่าผมใส่รุ่นนี้มาประมาณสี่ถึงห้าปีแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ใส่รองเท้ายี่ห้อเนี้ยแบรนด์เนี้ยมาสี่ถึงห้าปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อใส่มานานแล้ว
ใช่ครับ
เคยใส่ยี่ห้ออื่นไหม
อ่าก่อนหน้านี้ก็เคยใส่ครับ
เป็นไงคะความแตกต่างระหว่างยี่ห้อนี้กับยี่ห้ออื่น
คือผมบอกเลยว่าผมจำความรู้สึกของรองเท้าแบรนด์อื่นไม่ได้แล้ว
นี่
โอ้ย
เพราะว่าผม
ปีปีหน้าปีหน้าก็ยังเป็น brand am นี้อยู่แน่นอน
โอ้โห เออกะจ้างยาวอีกยี่สิบปี
ไม่ไม่จริงครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่มานานมากครับผมรองเท้าผมทุกยี่ห้อเอ้ยทุกทุกอ่าทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบก็ แบรนด์นี้หมดครับ
อื
ใช่ครับ
ม
อืม
ก็ไม่เลยไม่รู้สึกว่ามัน แบรนด์อื่น
อ่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไง
อ่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เห็นบอกว่าใส่ของพีคอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเป็นรองเท้าบาสนะคะ เป็น Peak จี พี ไนน์ ทู Alamo Limited Edition Pack อันนี้เคยเห็นแล้วถูกไหมคะ
นี่คู่สีดำนี่ที่โชว์อยู่
นั่นแหละพูดสีดำนี่เลยครับ
นี
อ่ารู้สึกยังไงบ้างถ้าสมมติว่าบอกว่าเป็นรุ่นนี้ล่ะ
่
รุ่นนี้ผมไม่เคยใส่
เออ
แต่
แต่
อยากให้รู้เอ่อเวลามองเนี่ยเรามีความรู้สึกไงกับรองเท้ารุ่นนี้บ้างเอ
มี
รู้สึกอย่าง
อ
รู้สึกอย่างแรกเลยครับอยากได้
อยากได้
อยากได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออยู่ไหนคะเอ่อพี่อยู่ไหนคะเดี๋ยวน้องพูดว่าอยากได้นะคะ
โอเคครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับอ่า เป็นรุ่นที่ทำขึ้นมาพิเศษนะครับอ่ะอย่างนี้ก่อนผมให้น้องผมพูดดีกว่า
จ้ะ อ่ะให้น้องพูดดีกว่า
เออ น้องเงียบไปนานแล้ว
เออเดี๋ยวน้องไม่ได้พูดอ่ะมา
ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกรุ่นนี้คือผมอยากได้มากๆแล้วเสียดายมากผมลองคุยกับพี่เขาผมใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบเจ็ดมันผลิตสี่สาม
ค่ะ สี่สิบเจ็ด
สี่สอง สี่สาม สี่สี่แทบร้องไห้เลยครับ
โอ้โห
โอ้ยรองเท้าสี่สิบเจ็ดนี่ต้องสั่งทำไหมคะเนี่ย
ไม่ครับเป็นไซส์สูงสุดพอดีครับของมาตรฐานไทย
โอ้โห
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนะคะ
ใหญ่มาก
ก็เสียดายครับเสียดายสุดๆถ้าจะซื้อคู่นี้มาใส่ก็จะ
ๆหล่อมาก
แรกๆก็จะใส่ไม่กล้าใส่เล่นบาสครับไม่กล้าใส่
โอ้
ทำไมคะ
เล่นถูกเลย
ย
เดี๋ยวสึกใช่ไหมอ๋อรุ่นนี้
ต้องผมก็ใส่เดินเดินเที่ยวมากกว่าครับ
ค่ะ
อ๋อ
เบาเบามาก
แต่ใส่เดินเที่ยวนี่ระวังเดี๋ยวเพื่อนเดินมาเหยียบเท้านะคะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับดีกว่าใส่เล่นบาสครับ
อ๋อใช่เพราะว่ากระโดดวิ่ง
โอ้
คือ
อะไรอย่างเงี้ยใช้แรงเยอะ
มัน มันดูแบบ
คือดูแบบคือตอนนี้ไม่มีคำพูดแล้วมันดูแบบ
คืออยากได้จริงๆอะนะแต่ไม่มีไซส์นะคะแล้วทราบไหมคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาผลิตเนี่ยเขาบอกว่าทั่วโลกเลยมีแค่เจ็ดร้อยสามสิบเซตนะ
ทราบครับผม
เออแล้วในเมืองไทยมีแค่ห้าสิบเซต
ใช่ครับ
และที่งานนี้มีแค่
ยี่สิบเซตนะจ๊ะใครอยากได้รีบไปดูนะคะหมดแล้วหมดเลยด้วยนะคะอืม
ถูกค่ะ ถูกต้องนะคะเอาล่ะ แล้วก็เห็นว่าเล่นบาสเก่งๆแบบนี้ค่ะ อยากจะฝากอะไรที่แบบเป็นเทคนิคถึงแบบน้องๆเยาวชนไหมคะ เผื่อว่าเขาอยากจะแบบมาเล่นเหมือนเราด้วย
ทั้งสองคนเลยให้ฝากทั้งสองคนเลยค่ะ
โอเคครับ ก็น้องๆที่สนใจกีฬาประเภทบาสเกตบอลนะครับ ก่อนอื่นบอกเลยว่ากีฬาประเภทเนี้ยมีความน่าสนใจมาก แล้วก็เสน่ห์ของมันเนี่ย สุดที่เราจะแบบว่า สมมติถ้าเราเล่นแล้วอะเราไม่สามารถที่จะหยุดมันได้นะครับ เพราะว่าอะไรกีฬาประเภทเนี้ยมีความเร้าใจมาก กีฬาประเภทเนี้ยสี่สิบนาทีนะครับสี่สิบนาทีเนี่ยคือตื่นเต้นตลอดเวลา
อื ม
มีการโต้กลับรุกและรับตลอดเวลา จะไม่มีการมานั่ง
ค่ะโหฟังแล้วอยากไปดูเลย
ใช่ใช่ครับ คือคนที่ไม่ไม่ไม่รู้จักประเภทกีฬาประเภทเนี้ยถ้าเราไปดูอะเราจะรู้สึกว่าชอบ อย่างอย่างนั่งพิธีกรสองคนเนี่ยถ้าดูแล้วรู้สึกชอบเพราะว่ามันไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
ขอขออนุญาตยกตัวอย่างอ่ะไม่ได้ว่ากีฬาประเภทนั้นไม่สนุกครับฟุตบอลครับขอไม่ได้ว่ากีฬาประเภทนี้ไม่สนุกครับผมก็ชอบนะครับ
ค่ะ
ก็คือจากฟุตบอลเนี่ยเก้าสิบนาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าบางแมตช์มันไม่ยิงอะครับทำยังไง
อ่าก็นอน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 รอง่วงๆไป
<laughs> ใช่ไหมครับแต่กีฬาบาสเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเล่นเกมหนึ่งหนึ่งร้อยแต้มนะครับหนึ่งร้อยใช่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แหมถ้าบอลยิงร้อยลูกก็โอ้โหดไปนิดนึง
ก็ก็เก่งไปนะ
โอเคครับแล้วก็คืออยากให้น้องๆอ่ะอ่าสนใจกีฬาประเภทบาสเกตบอลคือมาเล่นกีฬาประเภทนี้ผมว่ามันสนุกแล้วก็เร้าใจนะครับ
ใช่แล้วคือไม่ต้องใส่ใจนะคะว่าตอนนี้เราอาจจะความสูงแบบเอ้ยเราไม่เหมาะเป็นนักบาสเกตบอลแต่ว่าใครๆก็อย่างอย่างน้องปามเนี่ยเริ่มจากร้อยห้าสิบนะคะแต่ว่าตอนนี้
เร้าใจ นะคะ ร้อยห้าสิบนะคะเท่าคุณอีฟเลย
โอ้โห
นะคะ
โยนมานี่ <laughs> พลาดพิงเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้น้องปามฝากบ้างค่ะ
ก็ของผมอยากฝากน้องๆเชิญชวนมาว่าลองหันมาเล่นกีฬาบาส แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ลองเดินเข้าไปในสนามบาสแล้วก็ไปสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเขาก็จะเอ็นดูเราแล้วก็เขาก็จะสอนเราถ้าเราเล่นไม่เป็นต้องลองครับพูดบอกว่าถ้ามันสนุกมันไม่รู้หรอกต้องแบบลองไปแบบไปชูตดูหรือว่าหาคนมาปิดแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยครับผมว่าอย่างเงี้ยครับมันจะสนุกตรงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนที่ไปเล่นมันจะรู้เอง
อ
คือืบางครั้งเนี่ยน้องน้องปาล์มเนี่ยไม่ต้องสื่ออะไรออกมานะคะแต่ว่าคนด้านล่างเนี่ยรับรู้ได้
ม
<laughs> จริงๆเออ
อ้าวเขาเขาเป็นแฟนคลับเขาต้องดูสิใช่ไหมเนาะอ่ะถามดีกว่าสองคนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะใช้การเวลาในการฝึกฝนเนี่ยหนักมากไหมแล้วก็เรียกได้ว่าใช้ใช้นานเท่าไหร่ในการฝึกฝนถึงจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้อะค่ะเวลาในการฝึกฝน
อย่างคุณโจ้นี่เล่นมากี่ปีแล้วคะ
คืออย่างผมนะครับเริ่มเล่นตั้งแต่อายุสิบห้าก็ตอนนี้ก็
ตอนนี้สิบหก
ปีเดียวเอง
ตอน ตอนนี้ก็เล่นมาสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้ยเรียกก็เรียกน้องไม่ได้สิแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะคะเล่นตั้งแต่สิบห้าถูกไหมคะเล่นมาแล้ว
นะ ค่ะ
ผม
สิบห้าปี
ยี่สิบสี่ยี่สิบ
สิบแปดพอดี
อ๋อ
สี่พอดีปีนี้ยี่สิบสี่พอดีนะคะเออ
ครับผมก็คือเริ่มเล่นตั้งแต่อ่าสิบห้าใช่ไหมครับก็ตอนแรกยังไม่จริงจังเหมือนที่เคยเคยกล่าวไปก็พอเริ่มจริงจังก็ซ้อมหนักๆเป็นเวลาหลายปีครับกว่าจะขึ้นมาถึงระดับนี้ผ่านระดับมหาลัย
ค่ะ ค่ะ
สโมสรก็เปลี่ยนมาหลายสโมสรจนสุดท้ายมาอยู่ที่สโมสรที่ปัจจุบันที่อยู่นี้
ค่ะ
ครับผมถึงประสบความสำเร็จครับ
สิบห้าปีเองเนาะนิดนิดเองนะ
นิดนิดอามาดูฝั่งของน้องปาล์ม
อ่ะถามดาวรุ่งกันบ้างดาวรุ่ง
ของผมสิบปีครับ
สิบปี
โอ้สิบปีเหรอคะ
เริ่มตั้งแต่ป ห้า ครับผมตอนนี้
สิบปี
ปห้าก็สิบเจ็ด
สิบปี
ตอนนี้ยี่สิบสองครับผม
กำลังพอดีเลยค่ะ
เอะเอะเอะเริ่มเล่นตั้งแต่ปห้า
กำลังพอดีกับเออกับรุ่นนี้
มห้าหรือปห้าปห้า
ปห้าครับ
ปห้าเล่นไปสิบปีโอเค
กำลังดีอะ
เท่ากันอายุพอๆ
ถูกป่ะ
พ่อเออ
กัน อายุเราก็พอๆกันค่ะ
ครับแล้วก็จริงจังจริงๆก็คือตอนม ห้า ครับได้รับโอกาสไปเล่นที่สโมสรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวสูงเขาก็เลยแบบลองให้มาลองดู
อืมจริงๆแล้วเราสูงเด่นมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนมปลายนี่สูงเท่าไหร่แล้วคะ
มันสูงขึ้นทุกปีครับปีละประมาณสิบเซนได้ครับผม
ปีละสิบเซนนะคะ เดี๋ยวใครอยากมีมี baby แล้วอยากให้ baby สูงๆนะคะพาไปเล่นบาสเลยนะรับรองว่าสูงแบบน้องปามแน่นอนนะคะ
ครับผม ต้องต้องนอนเร็วๆด้วยนะครับเออกินกินอาหารดีๆครับผมอาชีพพยายามเลี่ยง
พอต้องกินปลาบ้างนะคะ
บอกแล้วนะคะว่าอย่านอนดึกนะคะคุณ อ่านอนเคล็ดลับง่ายๆ
เอาล่ะ
นอนเร็วๆนะคะ แล้วก็เล่นกีฬาบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเนาะ
ใช่แล้วนะคะ ก็มาสู่ความสำเร็จในวันนี้ต้องขอเสียงตบมือให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ น้องโจ้แล้วก็น้องปามนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไม่อยากจะยืนขึ้นเลยนะคะ จุดนี้อยากจะให้น้องมานั่งอยู่ตลอดไป
เออ อ่ะเดี๋ยวยืนยืนแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับนะถ่ายรูปสองหนุ่มกันละกันอ่ะเดี๋ยวขอไมค์คืนนะคะ
ใช่แล้วนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนตัวกลับไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมหลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะจาก Equinox นั่นเองนะคะ ก็ใครที่สนใจสำหรับกีฬาที่แบบเป็นกีฬาที่ข้องเกี่ยวกับความสูง
จ้ะ
ปีนผาแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมา
ก็สามารถไปดูได้
รอรับฟังกันนะคะ
นะคะ
ว่าเขาจะมีอะไรมาฝากกันบ้าง
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มนะคะ ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับแล้วกันเนาะนะขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยค่ะ น้องโจ้และน้องปาขอเสียงปรบมือหน่อยจ้าเย
โอ้โห ถ้าน้องไปนี่คนด้านหน้า
้